ขวัญใจวัยรุ่นเชฟ4ประตูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทสื่อนะคะ จัดเป็น Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 2019 รถใหม่ไมล์30,000เท่านั้นลูกค้าผ่อน 6,100 บาทตลอดสัญญา ราคาเงินสดอยู่ที่ 370,000 เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ มาดูตัวรถเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำตาไฟใสๆนะคะ ใสอยู่แล้วเพราะหนึ่งเลยไมล์น้อยไมล์น้อยสภาพดีนะ นี่หน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คมชัดเจนแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ แล้วก็มอฟอสติกเกอร์เบรก ABS ด้วยนะ ถัดมานะคะก็จะได้เป็นล้อแม็ก PG 37แล้วก็ครอบเบรก Brembo สีแดง ภายในนะคะ ไมล์30,000กว่าเท่านั้นนะ30,000ต้นๆนะคะ หน้าจอเชื่อมบลูทูธได้เกียร์6 speed เบาะผ้ารอบคันกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทจ้ะ รถไม่ได้แต่งโชว์แต่งซิ่งมาออกไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งได้ 3-4 คนไม่แออัดเลย ตัวรถเดิมๆนะคะ ด้านหลังก็ไม่ได้ใส่กันชนท้ายกับ liner มาให้นะ สวยๆเลยนะคะ ตัวรถเดิม body เดิมรถไม่ได้มีแตกหักชำรุดหรือว่า จมน้ำไฟไหม้มานะคะ แล้วก็ก่อนออกเนี่ยเราเก็บงานให้สวยกว่านี้แน่นอนนะคะ อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเนาะเป็นร่องรอยนะคะ ใครที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งถึงที่ถึงบ้านจ้า